สวัสดีครับผมอาร์ทท่อซิ่งนะฮะคันนี้คุณเอกนะครับจัด SLK นะฮะวันนี้เราอยู่ที่อเมริกานะฮะมาทดสอบอัตราเร่ง SLK ชุดท่อ EURO ARTS หน่อยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะอัตราเร่งเป็นไง สับเกียร์ก็มีตดตดพรึดๆด้วยนะฮะ โอ้โหก็ขึ้นเร็วนะฮะ อัตราเร่งประมาณนี้ครับกับชุดท่อสูตร EURO ARTS นะฮะพามากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนิดนึงขอบคุณคุณเอกสุดหล่อมากเลยนะฮะโสดหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> โอ้ไม่งั้นพาหญิงซ้อนเปิดประทุนกันไปได้นะฮะ สนใจนะฮะทำชุดท่อสูตร EURO ARTS นะฮะสูตรรับหญิงทองหล่อมีแฟนแล้วไม่ต้องรับก็ได้นะครับมาอาร์ทท่อซิ่งได้เลยขอบคุณครับ
บ่บอกละผู้ใดได้ยินสิขอกินละผู้เดียวเท่านี้ จงปานีถือว่าการุณ หากทำบุญโตอายสาธุ สาธุ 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 อุ้ยเนี่ยนอนอนม นอนม นออม นอดุ แน่